สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องปลาปิรันย่าชาแนลครับผม เอามื้อนี้ผมกับพามาเบิ่งรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ระบบเบรก UBS เลยนะครับ เพิ่งลงจากรถขนส่งมาจากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ใหม่ๆหมาดๆครับ ผมก็เลยจับมาถ่ายรีวิว หรือว่าถ่ายแนะนำแหละเนาะครับเนาะ ให้พี่ให้น้อง FC ของผมได้เบิ่งครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ล้อแม็กสีทองนะครับ ตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับเด้อ แล้วก็เป็นระบบเบรก UBS นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ผมถ่ายอยู่ติดถนนเลยนะครับ อยู่ขอบถนน รถแล่นสัญจรไปมาอาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยครับ อ่ะเข้าเรื่องต่อครับผม ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับเนาะ เขียวหัวเป็ดนะครับ เป็นตัวท็อปเลย กาสมีสติกเกอร์บอกว่าเป็นระบบเบรก UBS นะครับนี่ ระบบเบรก UBS เป็นตัวท็อปของฟินครับ ฝาครอบกระจังหน้าในส่วนของฝาครอบแต่นี่ครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ส่วนระบบไฟต่างๆ เป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับบ่ว่าที่เป็นไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไฟ daylight นะครับเนาะยังเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับเด้อเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบไมล์สายอยู่นะครับ เป็นไมล์สายอยู่ ในส่วนของล้อหน้าและก็ระบบกันสะเทือนนะครับล้อหน้าก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยแบบห้าก้านนะครับ สีทองนะครับ สีทองสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มากับยางยี่ห้อแม็กซิสขนาด 70/90 17 นะครับ ในส่วนของระบบกันสะเทือนหน้าก็เป็นแบบ telescopic นะครับเนาะซับแรงเลยน้ำมันกระบอกโช้คสีเทานะครับ ดิสเบรกหน้านะครับ มาพร้อมกับปั๊มเบรกล่างขนาด 1 pot นะครับ จานดิสเบรกใหญ่หยุดรถอย่างมั่นใจแน่นอนครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับเนาะนี่ครับ มีสติกเกอร์แบบลายกราฟิกคำว่าฟินนะครับ คาดอยู่บังลมด้านหน้า แล้วก็โลโก้ของยามาฮ่าก็คือโลโก้ส้อมเสียมเป็นแบบ 3D ติดอยู่ด้านข้างของบังลมนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 115 ซีซีครับผม แบบ 1 ลูกสูบ 2 วาล์ว single overhead camshaft นะครับ ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ โรงงานเพิ่นเคลมมาว่าอยู่ที่ 96 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นสีใหม่ generation ใหม่ล่าสุดนะครับ เบิ่งภาพรวมครับ ด้านซ้ายของตัวรถ ผมอาจจะบ่ได้ถ่ายด้านขวาของตัวรถให้เบิ่งเด้อครับ เพราะว่ามันสะท้อนแสงมันน่าจะบ่เห็นอิหยัง เอาเบิ่งด้านซ้ายคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบังโซ่นะครับ มีบังโซ่ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานมาอย่างสวยงามเลยนะครับ นะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อแม็กอลลอย สีทองห้าก้านเหมือนกันครับ ขนาดยางก็เป็น 80/90 17 นะครับ โรงงานมันจะให้ยางยี่ห้อแม็กซีนมานะครับผม ระบบกันสะเทือนหลังก็เป็นแบบยูนิตสปริงนะครับ โช้คคู่ สปริงโช้คสีดำตัดกับรถสีเขียวหัวเป็ดนะครับ สวยงามเลย ไฟท้ายไฟเลี้ยวเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ยังไม่ใช่ LED นะครับผม ในส่วนเบาะก็เป็นผ้าเบาะสีเทานะครับ ตัดกับคอนโซลสีเทานะครับ จะมีช่องใส่ของอยู่ในบังลมนะครับ ด้านซ้ายของตัวรถก็สิใส่ขวดน้ำขวด 600 ซีซีได้ประมาณขวดหนึ่งครับผม หรือว่าโทรศัพท์กระเป๋าตังค์สอดใส่ได้เลย ส่วนด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์กุญแจครับ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันเด้อ เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน เปิดเบาะล็อกคอ เปิดสวิตช์นะครับ อยู่ในที่ที่เดียวเลย ไม่ต้องถอดแล้วกุญแจนะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกครับนี่ เอาเป็นว่าเฮาล็อกคอหรือว่าเฮาบ่ได้ล็อกคอ ว่าง่ายๆก็คือว่าบ่มีกุญแจเสียบอยู่นี่นะครับเนาะ เนี่ยมันยังเห็นรูกุญแจอยู่ เฮากดปุ่มสีดำ ปิดได้เลยนะครับ เวลาเฮาจะเปิดเฮาก็ต้องเอาก้นนะครับ ก้นของลูกกุญแจเสียบ เห็นไหมครับ เปิดนะครับ มันจะเป็น เห็นรูกุญแจเสียบเข้าได้นะครับ เป็นนิรภัยล็อกที่ 2 หรือว่าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ในส่วนด้านกลางของคอนโซลตัวในก็สิมีป้ายคำเตือนจากโรงงานนะครับเนาะ เนี่ย คอนโซลสีเทา ในส่วนฝาครอบแฮนด์ตัวในก็คือเป็นสีเทา มาพร้อมกับขอบเรือนไมล์สีดำนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์ก็จะมีบอกความเร็วนะครับ บอกความเร็ว บอกปริมาณน้ำมันนะครับ บอกสัญญาณไฟต่างๆ บ่ว่าสิเป็นสัญญาณไฟถุง สัญญาณไฟเตือนแบตเตอรี่ สัญญาณเอนจินเครื่องยนต์ ไฟเกียร์ว่างนะครับ ไฟเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 และก็สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา บอกอยู่ในจอของเรือนไมล์นำเนาะครับเนาะ ในส่วนของสวิตช์แฮนด์ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะครับ ด้านซ้ายก็สิมีไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับ นี่คือด้านขวาของตัวรถอาจสิย้อนแสงเนี่ยนะครับเด้อผมขอโทษขออภัย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสิเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งระบบเบรก UBS คืออะไรนะครับ ระบบเบรก UBS อธิบายง่ายๆเลยก็คือ เวลาเราเหยียบเบรกหลังเบรกหน้ามันนี่ทำงาน ไปพร้อมกันในตัว นะครับ เพื่อให้การหยุดรถ สั้นขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาเหยียบเบรกหลัง ถ้ารุ่นอื่นเนาะ บ่เป็นรุ่นตัวท็อปเหยียบเบรกหลังมันก็สิทำงานแต่เบรกหลังครับ กำเบรกหน้ามันก็สิทำงานแต่เบรกหน้าแต่ตัวนี้ เหยียบเบรกหลังเบรกหน้าก็สิทำงานนำครับเบิ่งเด้อเห็นบ่ครับเนี่ย เวลาเขาเหยียบเบรกหลัง แต่ผมบ่ได้กำนะครับเนี่ย ไม่ได้กำเบรกนะครับสังเกตดูดีๆ เหยียบเบรกหลังเบรกหน้าจะทำงานด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยผมเหยียบเบรกหลังจะมี สลิงมาดึงกันนะครับ แต่ในเมื่อเราใช้เบรกหน้านะครับ เนี่ยเบรกหน้าก็จะทำงานเฉพาะเบรกหน้า แต่เราใส่เบรกหลัง เบรกหน้าเบรกหลังที่ทำงานพร้อมกันนะครับนี่คือระบบเบรก UBS นี่สังเกตเบิ่งอยู่ ขาเบรกหลังจะมีสลิงนี่ครับ เนี่ย มีสลิง ดึงโยงไปเบรกหน้า นะครับ นี่คือตัวท็อปนะครับนี่จะมีสายเบรกหลัง ต่อขึ้นไปจากเบรกหลัง นะครับ รถรุ่นนี้ มีทั้งสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้านะครับเนี่ย สวิตช์สตาร์ทมือสวิตช์ คันสตาร์ทเท้าก็มีนะครับ ท่อไอเสียมีฝาครอบกันความร้อนมาให้จากปลายท่อ จะลดโคนท่อเลยนะครับเนี่ยเกือบต่อกับข้อท่อเลยนี่ครับ นี่คือแผ่นกันความร้อน นะครับในส่วนของสติกเกอร์ก็เป็นลายกราฟิกนะครับ เป็นลายกราฟิกนะครับแต่ โลโก้คำว่าฟินจะเป็นแบบ 3D สีโครเมียม สวยงามเลยทีเดียวครับ ในส่วนของใต้เบาะและถังน้ำมัน นะครับในใต้เบาะนี่ก็ที่มีบอกวันเดือนปีการผลิต แล้วก็ บอกแรงดันการเติมลมยางว่าขี่จักคน ขี่ผู้หนึ่งขี่สองคนสิเติมล้อหน้าล้อหลังแรงยินลมยางเท่าไรจักปอนด์จักปอนด์นะครับ มีกล่องเก็บของมีสมุดคู่มือรับประกันให้นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ในส่วนถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็สิมีความจุอยู่ประมาณ 4.2 ลิตรนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับเด้อ นี่ใต้เบาะครับ ภาพรวมมาพร้อมกับกันตก สีดำสวยงามเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับเนาะ สำหรับในส่วนของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินสีใหม่ ตัวท็อประบบเบรก UBS นะครับเด้อ ตัวนี้น่าจะเอิ้นว่าสีเขียวหัวเป็ดเนาะครับเนาะ รถขนส่งจากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์เอามาส่งเอามาลงให้ ผมก็เอามาถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลยครับ เอาสำหรับผู้ใดมองหารถครอบครัว อยากได้รถประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเด้อสำหรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน หาเลือกชมได้ที่โชว์รูมยามาฮ่าใกล้บ้าน FC แฟนคลับได้เลยครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวผมสิถ่ายสีใดให้เบิ่ง มีรถสีใด มีรถรุ่นใดมาลง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องปลาปิรันย่าแหน่เด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ